โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ ว่าวันนี้พบกับเฮียสองเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสองสล็อตซิงครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fortune ทู นะครับมาของค่าย pg นะก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วย วันนี้บอกเลยว่าเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนนะไม่รู้ว่าคำเฮียนี่มาจากไหนนะครับผมเต็มสมองเฮียหมดเลยตอนนี้คาราเบลคาราเบลคาราเบลนะครับผม นี้มากับเกม Fortune ทู นะครับหรือว่า ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งหรืออัปยศนะครับผมไป เริ่มเลยดีกว่าเพื่อนมาด้วยทุนน้อยๆนะครับสิบเก้าบาทเองนะ ก็จัดทุนน้อยสักหน่อยแล้วกันวันนี้ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์เฮียด้วยนะ เดี๋ยวดูวันนี้ว่าเฮียจะเล่นเทคนิคยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยแล้วกันนะ ไปเริ่มเลยดีกว่าคาราเบล วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวต้องเต็มคาราเบลแน่นอน ขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตหน่อยเพื่อน โอ้เรียบร้อยโอ้เข้าฟรีเกมนะต้นเกมเพื่อน เกลือหรือเปล่าเกลือหรือเปล่าต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง โอ้โหบอกเลยว่าต้นไม้แห่งความมั่งคั่งนะ ขอเน้นหน่อยมาเน้นเน้นมา โอเคคูณสี่ไปสวยๆขอซองสีทองมาก่อน โอ้โห คาราเบล เออมาดิครับผม เออมา ไปต่อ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  เออสวยงามโอ้โหมาไวเกิน ฮัลโหลเพื่อนไวไปหรือเปล่าครับผมแต่ก็ดีนะเฮียชอบ ไปลุยต่อยาวๆครับผม หมุนไปแค่สามรอบเองเพื่อนเข้าจนได้นะ เต็มคาราเบล ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์เฮียด้วยนะ กด subscribe กันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแคปไปลงกลุ่มหน่อยแล้วกัน สักครู่สักครู่ เกมต้นไม้กำลังมานะตอนนี้ สวยงาม มาดิ ต่อไปเอายาวไปขออีกซองได้ไหม เออ สวยผมไปยาวๆไป ขอนิดนึง มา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  อย่าเพิ่งหลุดนะขออีกทีนึงมาก่อนมาก่อน เออเออสวยงามพระรามแปด โอเคสวยงามมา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 โอเคเท่าไหร่เออโห เกมต้นไม้มันดีเงี้ยเพื่อนนะพอเอ่อจังหวะไหนเข้านะครับผมมันก็ เข้าทีเนี่ยมันเข้าเยอะนะ โหเปิดฉากมา เต็มคาราเบลเลยนะ ขออนุญาตแคปลงกลุ่มหน่อยนะ เดี๋ยวแจ้งในกลุ่มหน่อยว่าต้นไม้มานะ โอเคไปลุยกันต่อเลยเพื่อนนะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วย มา บอกตรงว่าเกมต้นไม้เนี่ยเป็นเกมที่เฮียไม่ค่อยได้เล่นบ่อยสักเท่าไหร่นะแต่ก็ช่องหลักก็ลงอยู่นะเดี๋ยวช่องหลักจะกลับช่องหลักกลับมาลงได้แล้วเดี๋ยวเฮียจะทยอยเกมลงเกมต้นไม้ให้นะครับ เห็นเพื่อนๆก็ในกลุ่มก็เล่นกันอยู่นะ <coughs> ไป เบลสิบแม่งเลย เล่นอยู่สบายครับ ฮึบ เออสวย โอเคสวย มาสวยเออช็อตนี้แหละ เอ้ยไปต่อ อุ้ยโอ้โหวายสวยว่ะช็อตนี้ คันตูดว่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตหน่อยเพื่อน มึนๆอย่างนี้สดชื่นเลยครับผมเวลาดีๆนะสี่ทุ่มนะครับ วันนี้เพื่อนๆอ่าซดเบียร์หรือยังนะครับ คอสิงคอหงเอ่อคอสิงคอ คอสิงคอ ลีโอนะ อันนี้แมนยูเตะด้วยนี่ว่า ในเฮียว่าจะไปแทงบอลสักหน่อยครับผม ช่วงนี้บอลเข้าดีนะ ไป สูตรหนึ่งสิบสามสิบครับผมสูตรนี้ การันตีความมัน ไม่มาเหรอ อืม เออสวย เพื่อนๆต้องใจเย็นนะครับ อ่านจังหวะให้ถูกนะ ปรับเบ็ดอะไรให้ให้ให้เป๊ะนะครับ เต็มคาราเบลไป <coughs> โอ้โห ไม่ไหวว่ะสิบบาทกัน เหมือนจะไม่มาเลยเพื่อน อืม โหเฮียทีไป <coughs> ใจเย็นนะครับผมไม่ต้องไปกลัวนะเพื่อนนะ เราสายทุนน้อยแล้วผมค่อยๆตอดไป โอเคสวย โอเคสวย <coughs> สวยงามผม มาต่อว่าไงดอกนี้สวยดีมาดีเต็มคาราเบล หนึ่งร้อยสิบสี่บาทว่ะ สักรอบใช่ปะเป็นสิบเนี่ย อืม เออ เออ เออสวย อุ้ย scatter ลงมา เรียบร้อย โอ้ยเฮีย นิดเดียว ไม่ได้เหรอโอ้เพื่อดูดิดูช่องกลางนี่หูกับรนขออนุญาตไปหนึ่ง อือหือ โอ้โห นิดเดียวเพื่อน นิดเดียว โอ้ยไหลต่อว่ะเฮ้ยโห สวยสวย สวยดิเออมา สวยดีครับมาดิครับผม โอเค เอาเรื่อง หนึ่งพันแปดร้อย สิบเอ็ด บาทนะครับ เอาจริงเลิกกันแล้วนะเพื่อนนะ แต่เฮียอยากจะเข้า free game สักรอบอีกสักหนึ่งรอบ อยากจะเข้า free game สักหนึ่งรอบเพื่อนๆโอเค ไหลมาเต็มคาราเบลไปเต็มคาราเบลอืมมาดิ สองพันห้าร้อยสิบห้า บาทเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไป สวยผมมาดิอือหือ อ้าว หน่วงเลย โธ่ เฮ้ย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 วะเฮ้ย โหเชียวว่าวยับ เออ มาเข้าแล้ว จากที่ว่าวยับมานานนะเพื่อนโอ้ยเป็นยังซิมคอมอรัมมอรัมซิมรัมจังได อายเป็นตัวแถมหรือเจ้า เป็น นายเพลงเฮียอะไรเนี่ย คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อะไรดีนะอะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นาน มาอีกตัวหนึ่งหล่นมาเออ Fortune Two นะครับเพื่อไปหารองหาเล่นกันได้นะ แต่จริงก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเลยนะครับเด็กที่มีอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำโอ้โหในแผลนี้ สวยจัดอะบอกเลย แป๊บนึงนะเพื่อนนะใจเย็น มายาวๆมา เน้นๆมาลูกอย่าเพิ่งออกโอ้โห เบานิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่แล้วดอกนี้คูณไปอืมสองหมื่น สองหมื่นกว่าว่ะสองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทโอเคเพื่อนก็วันนี้มาทุนสิบเก้าบาทนะครับแตกไปไม่รู้คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะก็เล่นเอาความสุขเอาความบันเทิงนะเฮียส่วนใหญ่จะเล่นแบบนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครที่อยากติดตามเฮียก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่นำมาลงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต่อพี่สองจ้านะนั่นนี่ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมสาววิดีโอสวัสดีด้วยนะครับ